เจริญพร ท่านอาจารย์ ดร.ปาณจิตร สุกุมาลย์ อาจารย์ประจำรายวิชาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ อาตมภาพ พระ Surachet สุรธรรมวาที นิสิตคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย ชั้นปีที่ 3 รหัส 6205502049 วันนี้จะมาอ่านทำนองเสนาะ เรื่องเกิดเป็นคนไทย โชคร้ายหรือดี ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ มีเรื่องเล่าเคยฟังครั้งเป็นเด็ก ด้วยยังเล็กไม่รู้ความตามประสา จึงไม่คิดสงสัยในที่มา รู้เพียงว่าสุขใจเมื่อได้ยิน ปู่เล่าเรื่องภาคเหนือเมื่อน้ำหลาก คลื่นยักษ์พรากแดนใต้ให้สูญสิ้น อีสานแล้งขาดน้ำค้ำชีวิน แต่ทุกถิ่นยังช่วยเหลือเอื้อน้ำใจ อย่าพูดถึงการเอาอย่างคนต่างชาติ เรามิอาจปิดกั้นความทันสมัย ขออย่าลืมคงนามความเป็นไทย ประยุกต์ใช้ประโยชน์เลิศประเสริฐคุณ ตาเล่าถึงปัญหาเศรษฐกิจ เพราะชีวิตไม่รู้พอก่อเรื่องวุ่น จนแสงทองส่องสว่างเปิดทางบุญ สร้างต้นทุนด้วยพอเพียงเลี้ยงชีพตน ยายซาบซึ้งความหลังครั้งรับเสด็จ กราบผ้าเช็ดรองบาทประกาศผล ด้วยหัตถ์ทิพย์แห่งไทยครองใจชน จึงทุกหนพระบารมีคุ้มชีวิต พ่อบรรยายการเมืองเรื่องขัดแย้ง คนต่างแบ่งพรรคฝ่ายหวังใช้สิทธิ์ แต่ดำรัสพระทรงธรรมชี้นำทิศ หลอมความคิดรวมความรักสามัคคี แม่สอนให้รักถิ่นแผ่นดินเกิด รู้ทูลเทิดคุณค่าตามหน้าที่ เกิดเป็นไทยจะโชคร้ายหรือได้ดี จงรู้ว่าถิ่นนี้มีพระคุณ จนวันนี้ที่รับรู้เป็นผู้ใหญ่ จึงเข้าใจเรื่องเล่าขานผ่านหลายรุ่น ทุกข์หรือสุขขอมอบใจให้เป็นทุน แม้สิ้นบุญเพื่อแผ่นดินก็สิ้นยอม